สวัสดีค่ะทุกคนสวัสดีทุกๆคนเลยนะคะนิก้าเองค่ะ ขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ฟาร์มสนุก Channel นะคะ เหมือนเดิมเช่นเคยค่ะกับเรื่องราวของต้นไม้พันไม้ต่างๆนะคะ ที่เรามีแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับด้านเกษตรที่เราทำเนาะวันนี้ก็จะพาทุกคนมาดูเนี่ยค่ะ นี่คือโฮย่านะคะโฮย่ารูปหัวใจ หรือที่ทราบกันดีในชื่อของหัวใจทศกัณฐ์นะคะ ก็จะเป็นพืชที่เป็นเถาเลื้อยกับต้นไม้ประมาณนี้ค่ะทุกคน อันนี้ก็ปลูกตั้งแต่สมัยเรียนมัธยมอะนะคะ ไปได้ต้นมาจากที่ พ่อทำไร่แต่ก่อนนะคะ มันมีต้นไม้เนาะ ต้นไม้ต้นนั้นมันแห้งจะตายแล้วก็เลยเอาต้นเนี้ยมาปลูกไว้ที่ต้นลำไยหน้าบ้านพ่อ ทุกคนจำต้นลำไยต้นนี้ได้ไหมที่มันลูกดกๆอะค่ะ ที่เคยถ่ายให้ดูอะเนาะ เนี่ยค่ะ แล้วโฮย่านะคะ ก็ปลูกมา10กว่าปีแล้ว <laughs> เขาก็เจริญเติบโตได้ดีมากๆเลยนะคะ ก็ตัดเรื่อยๆนะคะ ตัดเพื่อที่จะไปชำนะคะ เพื่อที่จะขยายพันธุ์ แล้วก็ชำได้ทั้ง เถานะคะ แล้วก็ชำแบบใบด้วยนะคะ นี่สวยๆเลยทุกคน เราก็เลือกใบที่มันทรงดีๆนะคะ ทรงหัวใจสวยๆเนาะ ถามว่ามีพันธุ์แบบด่างๆสีเหลืองไหม เราไม่มีนะคะ มีสีเขียวธรรมดาเนี่ยค่ะ นี่ แล้วนี่ก็คือใบที่เราตัดมาแล้วนะคะ เราก็เลือกใบมา เอาใบที่มันทรงสวยเนาะ เชฟมันดีๆนะ หัวใจ เสร็จแล้วก็จะมาทำการชำนะคะ การชำอุปกรณ์ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ แค่มีขุยมะพร้าวนะคะ เปลือกมะพร้าวนี่แหละที่คุณยายเอาไปทำแกงนะคะ แล้วก็เอามาแช่น้ำไว้สัก2ชั่วโมงนะคะ แล้วก็ตัดเป็นชิ้นๆขนาดเท่านี้แหละ แล้วก็เอามาม้วนไว้ที่ก้านใบแบบนี้ เนี่ยค่ะทุกคน แค่นี้เองง่ายไหมคะ <laughs> อันนี้คือการชำใบเนาะ การชำใบเนี่ยค่ะ ทำได้ง่ายมากๆ ก็ทำแค่นี้ ทิ้งไว้สักประมาณ 7-10 วันก็จะเริ่มรากจะมาแล้วค่ะ รากก็จะงอก แล้วเราก็เอาไปลงกระถางไงทุกคน กระถางเล็กๆ กระถางดินเผาหรือกระถางพลาสติกก็ได้ เล็กๆ น่ารักน่ารัก นะคะ ใส่กาบมะพร้าวลงไปอีก แล้วก็โรยหินสีสวยๆ นี่เห็นไหม ที่เขาขายกันอะต้นละ50 45 50 บางที่เขาก็สลักชื่อลงไปด้วยเนาะ บางที่ก็วาดดอกไม้เขียนตัวหนังสืออะไรอย่างเงี้ย ให้กันเป็นที่ระลึกวาเลนไทน์อันนั้นอันนี้ก็ว่ากันไปเนาะ ก็ล่าสุดก่อนโควิดค่ะ เราก็ได้ออเดอร์ใหญ่นะคะ 1,000 ใบนะคะ จาก พี่ๆที่รู้จักกันนะคะ ที่งานแต่งเนาะ ก็ต้องขอขอบคุณมากนะคะ แล้วก็ใครมี plan จะแต่งงานหาของชำร่วยอยู่ก็ติดต่อได้นะคะ เพื่อนก็จะรู้กันดีนะคะ เวลาที่เขาคลอดลูกที่โรงพยาบาลอะไรเงี้ยค่ะ ก็เราก็จะเอาเนี้ยค่ะไปเป็น ของฝากนะคะ ไปเยี่ยมนะ ประมาณนี้นะคะ เราก็มีทั้งแบบที่ชำใบแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบที่เรา ชำทั้งเถานะคะ ซึ่งหัวใจทศกัณฐ์นะคะ ก็ถือว่าเป็นไม้มงคล แล้วก็เป็นสมุนไพรได้ด้วยนะคะ เรื่องของสรรพคุณเนี่ยเดี๋ยวก็จะมาเล่าให้ฟังวันหลัง เพราะว่า จำได้แต่มันไม่แม่นนะคะ ถ้าพูดไปเดี๋ยวมันไม่ถูกเนาะ เดี๋ยวเอาไปใช้กันผิดๆนะคะ เดี๋ยวต้องเปิดตำราพูดนะคะ สำหรับเรื่องของความเป็นสิริมงคลก็ว่ากันว่าเสริมดวงเรื่องความรักนะ สายมูเตลูมีไหมนะคะ นี่ดูใบนี้อยากๆ อันนี้ค่ะที่เราชำกัน นานจนกระถางเป็นเขรอะแล้วอะทุกคน เนี่ยค่ะ เราก็ทำใหม่เรื่อยๆ ส่วนมากเวลาที่คนมาเลือกซื้อค่ะ เขาก็จะซื้ออันใหม่เนาะ เดี๋ยวก้าก็คงต้องเปลี่ยนกระถาง เพราะว่าใบเนี่ยต้นหัวใจทศกัณฐ์เขาไม่ได้ผิด เขาก็ยังสวยอยู่เหมือนเดิม เพียงแค่กระถางมันเก่าไปนะคะ เนี่ย อันนี้เริ่มแตกยอดใหม่มาแล้วก็มีราก เดี๋ยวก็ต้องตัดนะคะ ส่วนอันนี้ใบใหญ่ อันนี้ก็เพิ่งทำไปเมื่อวานหรือวันก่อนเนี่ยค่ะ นี่ ก็จะประมาณนี้นะคะ ในส่วนที่เป็นใบอะค่ะ เขาก็จะอยู่ได้ไม่นานหรอกค่ะ ทุกคนก็อยู่ได้ประมาณ 3-5 เดือน แล้วเขาไม่เจริญเติบโตต่อนะคะ แต่เขาจะแตกรากนะ เพื่อที่ว่าแตกรากมาเพื่อที่จะหาอาหาร เอามาเลี้ยงเซลล์ต่างๆในใบเขานี่แหละนะคะ ใบเขาก็จะสังเคราะห์แสงได้ แต่ว่าเขาจะไม่มีข้อตาที่จะใช้ในการเจริญเติบโตต่อไปเนาะ ถ้านอกจากที่ว่าเราจะตัดเอาลำต้นเขาด้วยนะคะ เนี่ยเห็นไหม แตกรากแล้วเนี่ย ประมาณไม่น่าจะเกิน10วันน่ะ ก็จำไม่ได้ว่ารุ่นนี้มัน7หรือ10วันนี่แหละค่ะ เห็นไหมรากแตกดีนะคะ เราไม่ได้ใช้ยาเร่งรากอะไรเลยนะคะ ก็ธรรมชาติล้วนๆนะคะ กะปิ M100 อะไรก็ไม่ได้ใส่นะคะ ทุกคน เขาแตกรากง่ายอยู่แล้ว ถ้าทำถูกวิธีเนาะ แต่ถ้าหุ้มไว้แล้วไม่รดน้ำก็ไม่แตกรากนะทุกคน แล้วก็ถ้าน้ำเยอะเกินไปก็ไม่แตกอีกนะคะ เน่าไปเลยก็มี เพราะนั้นเรื่องของอุณหภูมิกับความชื้นเนี่ยค่ะสำคัญต่อการเพาะใบโฮย่ามากๆเลยนะคะ นี่ ทุกคนสนใจไหมคะ วันนี้ก็จะให้ดูเฉยๆค่ะ เพราะว่าก็ยังไม่ได้มาเช็คว่ามันแตกรากแล้วก็เลยไม่ได้เตรียมกระถางนะคะ แล้วกระถางในสต็อกก็หมดไปแล้ว เดี๋ยวต้องไปซื้อกระถางมาแล้วก็เดี๋ยววันหน้าจะมาจัดใส่กระถางให้ทุกคนได้ดูเนาะ ว่ามันสวยขนาดไหน บางใบก็แบบยังมีพวกยางๆติดอยู่ก็ยังไม่ได้ล้างเช็ดนะคะ เวลาเราจะจัดส่งให้ลูกค้าก็คือเราจะเช็ดแล้วก็น้ำมันมะกอก เช็ดอีกทีหนึ่งนะคะ ใบนี้แบบ มัน เงาสวยเลยนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนสำหรับด่างใครที่ถามก็ยังไม่ได้ปลูกนะคะ โอเคค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ต้องขอขอบคุณทุกๆคนเลยแล้วกันค่ะที่ติดตามรับชมนะคะ ทั้งเพื่อนใหม่เพื่อนเก่าแล้วก็พลังเงียบนะคะ ที่ไม่ได้คอมเมนต์ก็ดีนะคะ แล้วก็ใครอยากจะได้ก็คอมเมนต์ไว้นะคะ ราคามิตรภาพเนาะแล้วก็ใครอยากรู้เทคนิคการเพาะให้รากงอกไวนะคะ ก็บอกไว้แล้วในคลิปเนาะ <laughs> ขอบคุณทุกคนนะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ